อ้าวกลับมาตรงนี้ กลับมาตรง โควิดนะสหรัฐอเมริกานี่นะเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะเนี่ยตอนนี้มีเนี่ยอันเนี้ยนะพี่น้องถ้าใครไม่เคยเห็นเจ้าอันนี้นะเนี่ยเจ้าอันเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่า คุ้นหรือว่าเรียกว่าอันเนี้ยนะ เขาก็มาตอมด้านหน้าเลยนะเขารู้ว่าอาจารย์ไม่มีตัวจับถ้าอาจารย์มีตัวจับเนี่ยอาจารย์จะจับให้ดูเลยเอามาไว้ใกล้ๆอาจารย์ได้นะตัวจับ เอามาเลยอาจารย์จะจับให้ท่านผู้ชมดูนะมาเลยทีนี้นะเนี่ยพี่น้องอันนี้ตัวจับนะ ตัวจับตัวลักนะเขาจะบินข้างหน้าข้างหน้ามาต่อยมือแป๊บหนึ่งฟับแต่ไม่เจ็บมากแสดงว่าศีลดี นะศีลดีมีวิบากเก่า นะศีลดีมีวิบากเก่าเท่านั้นเองนะไม่ได้ผิดศีลอะไรนะใจไร้ทุกข์ดี ใจไร้ทุกข์นะใจดีงามดี นะเอาไว้นี่แหละนะเป็นตัวขู่เขานะเนี่ยพอเรามาหนีเลยนะไม่อยู่เลยแหม ตอนไม่มานะอยู่ตรงนี้ตรงนี้เราก็จับเขาไม่ได้ เดี๋ยวอาจารย์จะ แสดงวิชาจับลักให้ดูนะ <laughs> ไว้นี้เครื่องมือจับลัก นะตัวลักนะ มาเลยทีนี้เราไม่กลัวแล้วนะจับก็ไม่ใช่ไปฆ่าเขาเราไปปล่อย <laughs> ไปปล่อยไกลๆโอ้ตัวลักนี่นะโหกัดเจ็บแต่ถ้ามีศีลดีๆไปดีๆมันจะเบานะมันจะไม่ค่อยเจ็บ นะมันจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
สาธิตการดับพิษ ด้วยหยวกค่ะ
อ๋ออยากให้สาธิตการดับพิษด้วยหยวกนี่ไงหยวก นี่หยวกกล้วยนี่ก้านกล้วยก้านกล้วย ก้านกล้วยไม่ใช่หยวกด้วยซ้ำ นี่กาบกล้วยกาบกล้วย ส่วนประกอบไหนของกล้วย กาบกล้วยไงลอกๆหน่อยเนี่ยลอกๆหน่อยเนี่ย นี่ไงมันกัดแดงๆเนี่ยแดงๆแดงๆเนี่ย เห็นไหมนี่ปูดๆเลยเนี่ยปูดๆแดงๆเนี่ยนี่มันกัดหน่อยนึง ถูกกัดจริงๆเนี่ยก็ ถูๆเนี่ยก็ได้ง่ายๆเนี่ยนะ ถูๆถูๆไป ถูๆไปถ้ามันคันก็ถูๆไปถ้าถูๆเสร็จเมื่อยถูก็แปะไว้แปะไว้อย่างเงี้ยแปะไว้แล้วเอาอะไรมัดไว้สินะเราแปะไว้เราก็เอาอะไรมัดไว้ นะ เนี่ย เอาหาย <laughs> เนี่ย นะก็แปะไว้อย่างเงี้ยถ้ามัดก็เอาอะไรมัดไว้ก็ได้ ถ้ามีอะไรเราก็มัดไว้แล้วแต่ใครจะหาอะไรมามัดเอามีอันนี้ก็เอานี้มัดไว้ มันจะมัดอยู่ไหมล่ะเนี่ย <laughs> เอาลองมัดดูสิ <laughs> เอาละถือละลองมัดไว้ดูนะมันจะยุบเร็วนะมันก็จะยุบจากนั้นได้เร็ว นะ นะมันก็จะ หายคันหายปวดได้เร็วแล้วก็ยุบได้เร็ว ถ้ามันจะหมดเวลาก็ไม่ต้องนะถ้ามันจะเสียเวลาโอ้ยมันจะรัดมือเอา นะมัน จะแน่นเกินไป ไม่ต้องล็อกเอาไว้มีเวลาแล้วก็หาอะไรที่มันรัดแล้วมันสบายๆดีกว่า นะนี่ก็ไม่ได้เจ็บได้ปวดอะไรมากมายไม่ได้คันอะไรมากมาย นิดๆหน่อยๆนะ ปฏิบัติศีลให้เจริญขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะปฏิบัติกุศลให้เจริญไปเรื่อยๆแล้วเขาจะเบา นะไม่ต้องไป กังวลอะไรนะ อ้าวมาดูต่อ เอาสถิติให้จบก่อนดีกว่าแม่ไปเรื่อยอาจารย์นะแต่ก็ดีเหมือนกันแหละไปเรื่อยก็ดีเหมือนกัน <laughs> นะสหรัฐอเมริกานะอันดับหนึ่งอ่านไปแล้วนะ ติดเชื้ออันดับหนึ่ง 2.3 ล้าน นะบราซิลอันดับสองนะ 1,086,990 นะวันเดียวเพิ่มขึ้น 16,851 อันดับสามรัสเซีย 584,680 นะ เพิ่มวันเดียวเพิ่มขึ้น 7,728 นะ ดูข่าวก็ดูเหมือนอินเดียนี่ก็ตีตื้นขึ้นมานะอินเดีย จน รู้สึกว่าทางนายกรัฐมนตรีอินเดีย นะทาง รู้สึกว่าทางราชการนะ ทางอินเดียนี่ออกข่าวเลยว่าขอให้ เจ้าหน้าที่สุขภาพนี่นะ ขอให้ระงับการลาของเจ้าหน้าที่สุขภาพนะหมอทั้งหลายนี่ลาไม่ได้ <laughs> ลาไม่ได้คุณหมอทั้งหลายขอให้ระงับการลายกเว้นฉุกเฉินมากๆจริงๆนะเพราะอะไรก็เพราะว่า เอ้ยสงสัยตัวนี้ป่ะ นะ ก็ให้ระงับการลานะเพราะว่ามีการติดเชื้อมากอย่างนี้เป็นต้นนะก็เล่าให้ฟัง นะเอาละ เรามาดูผู้เสียชีวิตนะผู้เสียชีวิตก็ ทั้งหมดนะยอดผู้เสียชีวิต โดยรวมทั้งโลกนะ 479,795 ราย นะ สหรัฐอเมริกายอดรวม 12,200 เฮ้ย 122,247 ราย บราซิลเนี่ย นะ 50,659 ราย อังกฤษอันดับ3นะ 42,632 ราย นะ อินเดียเป็นอันดับ4อินเดียเป็นอันดับ4นะอินเดียนี่ 426,910 รายเสียชีวิตรวม 13,703 รายนะ อินเดียนี่ยอดก็พุ่งมาเป็นอันดับ4นะจนนี่ นิวเดลีห้ามหมอ ลาหยุดว่างั้นนะ <laughs> เขาก็เลยขอว่าโอ้ยขอออกกฎว่าหมอเนี่ยจะได้ลาหยุดเลยว่างั้นนะ ไม่อนุญาตให้หมอเนี่ยลาหยุดนะ นี่แล้วไปเป็นหมอทางโลกโลกก็เนาะเอาให้กำลังใจ นะหมอทางธรรมเรานี่ลาหยุดได้นะ ไม่สบายก็ลาหยุดนะทุกตำแหน่งก็ลาหยุดได้หมดนะทางธรรม นะทางโลกก็นี่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หมอพยาบาลเจ้าหน้าที่สุขภาพนะทุกระดับแหละนะ ทางโลกก็นี่บางทีก็ลำบากเหมือนกันนะอยู่กับทางโลกเขา ถ้าอยู่ทางธรรมเราก็นะนี่เป็นสิทธิพิเศษอันหนึ่งทางธรรม <laughs> ลาหยุดได้ คือ จะหยุดเท่าไหร่ถ้ามันมีเหตุจำเป็นก็หยุดไปนะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่หยุดอยู่แล้วนะ ภาคเพียรทำสิ่งที่ดีอยู่แล้ว โอเค อ้าวนะเรามาดูประเทศไทยบ้างทีนี้ ประเทศไทยวันนี้อันดับเรา นะ ดีขึ้น วันนี้ อันดับเรามาอยู่ที่อันดับที่92นะจาก21เมื่อวานนี้อันดับที่91เนี่ย วันนี้อยู่ที่92นะการติดเชื้อเราน้อยลงนะอันดับติดเชื้อมันก็ห่างจากเบอร์1ไปเรื่อยๆ นะห่างไปเรื่อยๆตอนนี้ห่างมาถึง92แล้ว นะ มีผู้ติดเชื้อนะเพิ่มขึ้น3รายนะมาจากที่อื่นด้วยนะไม่ใช่ว่ามาในประเทศไทยนะไม่ใช่ติดมาจากประเทศไทย นะมาจากที่อื่น นะ มาจากต่างประเทศนะในประเทศไทยนี่รู้สึกเขาออกข่าวฉลองกันแล้วว่าการติดเชื้อในประเทศเนี่ยนะ28วันต่อเนื่องกันแล้วที่ไม่มี นะไม่มีการติดเชื้อจากคนไทยติดคนในประเทศติดคนในประเทศ นะไม่มีมีแต่มาจากต่างประเทศแล้วก็มาใน state quarantine state quarantine ที่เขาจัดเอาไว้ตรง สถานที่กักกันนะที่รัฐจัดเอาไว้ให้นะ ก็เป็นอย่างนั้นนะ เพราะงั้น เขาว่าโอ้ดีมากเลยเขาว่างั้นนะแต่ยังไงก็ตามก็ประมาทไม่ได้นะต้องไม่ประมาทเพราะมีคนจากต่างประเทศเข้ามาทุกวัน ก็ไม่ประมาทมีการติดเชื้อณจุดนั้นจุดนี้อยู่ หมายความว่าจากต่างประเทศเข้ามาแล้วก็เกิดการกักกันกัน นะ อันนี้ก็เพิ่มขึ้นแค่3นะ เพิ่มขึ้นแค่3ยอดผู้ติดเชื้อรวม 3,151 นะ ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ยอดเสียชีวิตรวม นะ58นะผู้รักษาหาย 3,022 นะผู้ที่อยู่ในโรงพยาบาล71นะนี่ประเทศไทย บ้านใกล้เรือนเคียงเรา สูงสุดอินโดนีเซียนะ 45,000 45,891 รองลงมาเป็นสิงคโปร์ 42,000 41,800 42,095 นะ รองมาก็เป็นฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้มาเลเซียเวียดนามพม่ากัมพูชานะอ้าวว่ากันไป นะ โอเค นะนี่ก็ อ้าวเดี๋ยวเรามานะเรื่องการติดเชื้อต่างๆก็วิพากษ์วิจารณ์กันไป นั่นแหละก็อยู่ที่ประเทศไหนจะปฏิบัติตัวคนมวลรวมจะปฏิบัติตัวได้ดีได้ถูกต้องกว่ากันก็จะเกิดผล ไปตามนั้นตามนั้น หัวใจสำคัญอย่างหนึ่งที่จะ พาชีวิตอยู่รอดอยู่เย็นเป็นสุข ทั้งล็อกดาวน์ได้นาน ทั้ง มีชีวิตที่มีความมั่นคง ในสถานการณ์โควิดที่ คนจำนวนมากนี่ตกงานหรือว่ามีรายได้น้อยลงนะเศรษฐกิจต่างๆมันไม่เหมือนเดิมนะเมื่อเศรษฐกิจต่างๆไม่เหมือนเดิมเนี่ยนะมาแล้ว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 เพื่อนฝูงพี่น้องดูวิธีจับอันนี้นะไม่รู้จะได้ไม่ได้โอ้ยไม่ได้ชอบ <laughs> ไม่ได้แม่นะ <laughs> ไม่สำเร็จนะ นะต้องให้ช่างฝีมือเขามาจับนู้นแต่เอาเถอะแล้วไป <laughs> รายการเราก็เพลิดเพลินไปอย่างนี้นะ <laughs> ขนาดมีตัวลักตัวอะไรมาก็ยังเพลิดเพลินนะ ไปเรียบร้อยแล้วมั้งอ้าวหาเจอก็เจอไม่เจอก็แล้วไป มีตัวหนึ่งกวนๆอยู่แถวนี้แหละนะ กวนๆอยู่ <laughs> พยายามที่จะ ดักเมื่อกี้มันแคบไป จุดดัก คือบางทีดักแล้วก็ต้องให้เขาบินออกไปตรงจุดที่เราดักนั่นแหละนะ <laughs> นั่นไป ไม่เป็นไรดักไม่สำเร็จก็ยังไม่เก่ง ก็ไม่มีปัญหาอะไร เอาเล่าไปถึงไหนแล้วเนี่ยไปแล้ว <laughs> เล่าถึงสถานการณ์ตอนนี้นี่นะ รายได้ของ คนส่วนใหญ่น้อยลงนะภาพรวมนะ รายได้ของคนส่วนใหญ่น้อยลงเพราะอะไร นะรายได้น้อยลงก็เพราะว่า นะ ไม่มีงานทำบ้างนะ การสินค้าและบริการเนี่ยนะมัน นะมีผู้ที่มาใช้สินค้าและบริการน้อยลงอย่างนี้เป็นต้นนะมีข้อจำกัดมากขึ้น คนก็ใช้ในสิ่งที่จำเป็นในชีวิตเป็นหลักนะ อย่างนี้เป็นต้นนะก็อยู่แถวๆนี้ ได้ไหม นะ ผู้เชี่ยวชาญเป็นไงได้ป่ะ <laughs> นะโอ้ได้ละนะผู้เชี่ยวชาญจับไปได้ละ <laughs> อาจารย์ชักจะฝีมือตกละนะแต่ก่อนคล่องกันนะเดี๋ยวนี้ฝีมือตกละไม่เก่งละ นะเขารู้ทางนี้ทีไล่กว่า นะตัก เขาคล่องกว่าเขารู้ทางนี้ทีไล่มากกว่า นะ <laughs> ในการจับตัวลักนะ โอเค <coughs> นะ เพราะสรุปแล้วรายได้ต่างๆน้อยลงในชีวิตเราจะมั่นคงได้เราก็จะต้องทำกสิกรรมไร้สารพิษเป็นหลัก นะ ชีวิตจึงจะมีความมั่นคงมีความผาสุก นะถ้ามีกสิกรรมไร้สารพิษเป็นหลักแล้วก็ไปได้เลย นะอาหารเป็นหนึ่งในโลกคนเรามีอาหารกินนี่ไม่ตายไม่มีกินนี่ตาย ไม่มีอย่างอื่นอะไรอะไรในโลกถ้ามีอาหารกินเนี่ย รอดตาย พระพุทธเจ้ายังตรัสว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลก เราต้องช่วยกันสร้างอาหารให้มาก นะองค์การ โอ้โหองค์การอนามัยโลกองค์การการค้าโลกองค์การสหประชาชาติองค์การอาหารโลก ออกมาประกาศตรงกันหมดเลยองค์กรระดับโลกเลย ว่าอาหารขาดแคลน ตอนนี้อาหารจะไม่พอกันอาหารไม่พอกัน ตอนนี้อยู่ในวิกฤตอาหารต่อไปจะหนักกว่านี้อีกว่างั้นนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันสร้างช่วยกันปลูกขึ้นมาให้มากๆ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 ให้เราอุดมสมบูรณ์แล้วก็ได้ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป นะเรามีเราก็อยู่รอดแล้วได้แบ่งปันก็เป็นกุศลต่อชีวิต นะเป็นบุญกุศล นะนี่เป็นเรื่องที่ดีที่เราต้องสร้างต้องทำขึ้นมานะให้อุดมสมบูรณ์อย่างอื่นๆก็ค่อยมีเหตุปัจจัยจะต้องหาอะไรเพิ่ม ทำอะไรได้ก็ค่อยทำนะ เนี่ยวันนี้เรามาดูซิเนี่ยนะนี่ก็เป็นอยู่ข้างหน้านี่ก็เอามาจากที่นี่ทั้งหมดแล้วนะ เนี่ยเอามาจาก ในภูผาฟ้าน้ำนี่ทั้งหมดเลย ไล่มาตั้งแต่ทานตะวันนะนู่นสุดนู่นนะดอกทานตะวันเนี่ยมันก็จะ เป็นเมล็ดออกมานะดอกทานตะวันนะมี หัวปลีมีอะไรล่ะนะมี มะอื้อ นะอะไร ฟักทองนะ ฟักทองภาษาอีสานมะอื้อนะมี อะไรนะมีแตงเนาะโอ้ยน่ากินกรอบๆ <laughs> มีแตงมีข้าวโพดมีหน่อไม้นะ มีแตงมีข้าวโพดมีหน่อไม้มีฟักนะมีถั่วฝักยาวมีท้อแล้วก็โอ้โห ถาดนี่เยอะแยะเลย นะ ถาดผักอะไรบ้างอันเนี้ยนะมาดูสินะวันนี้มีผักอะไรบ้างมาขาย <laughs> ขาย0 บาทฟรีฟรีฟรีโอ้ผักล้นถาดเลยพี่น้องเอ้ยนะ มีผักบุ้งโอ้มีผักบุ้งมี โอ้ยอดฟักทองมีมะระมี โอ้โสมไทย นะ มี ผักสลัดนะ มีผักขาผักขา นะผักขานี่เขาจะว่าไง นะ ชะอมชะอม นะมีชะอมมี watercress นะโอ้โหนะเยอะเยอะเยอะ มีอะไรเนี่ยนะเขาเรียกอะไรเนี่ย ฮะ โหระพา โหระพานี่โหระพามีแมงลัก นะนี่แมงลักนะมีโหระพามีแมงลักมีอันนี้เขาเรียกอะไร อีหลำเนาะขุนหลำขุนหลำ นะขุนหลำอันนี้ ชัยยานะอันนี้ ผักกาดนาโอ้โหหลายอย่าง ถาดเดียวเนี่ยกินไปเถอะหนึ่งคนเนี่ยนะ รับรองเนี่ย <laughs> โอ้ยเนี่ยเท่เลย นี่เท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 ่นะ เนี่ยนะ โอ้นี่อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะ เนี่ยอาหารการกินเราอุดมสมบูรณ์ปลูกไว้เลยนะเนี่ยเอามาจากนี้ทั้งหมดเลย อาหารการกินเราอุดมสมบูรณ์เราสบายใจได้เลย นะชีวิต สบายใจได้อยู่รอดปลอดภัยแน่นอนนะไม่อดตาย ไม่มีอดตาย ฮะอ๋อมีทางนู้นอีก <laughs> อ้าวอันนี้คืนไปนี่กัน นะ อ้าวโอ้ถาดทางนี้จะเป็นเครื่องเทศนั่นนี่นี่จะเป็นเครื่องเทศเขาเตรียมไม้ไว้แบบนั้นไม่เป็นไร มีถาดแล้วง่ายแล้ว <laughs> อันนี้มีอะไรเนี่ยอันนี้ โอ้นี่ อะไร มะเขือยาว อันนี้ ข้าวโพดข้าวโพดอ่อน นะ โอ้อันนี้นะ <laughs> บวบนะ มะเขือเทศนะต่อไปเราไม่ต้องเทศ นะถั่วเขียวนะถั่วเขียว นะ <laughs> มะเขือเปราะ นะพริกหนุ่มพริกหนุ่มใครชอบกินน้ำพริกหนุ่มโอ้พริกหนุ่มพริกหนุ่ม <laughs> ใครชอบกินพริกหนุ่ม นะมีโอ้ตะไคร้ตะไคร้ก็มีนะตรงนี้ก็มีตะไคร้ นี่ นะมีตะไคร้มีตะไคร้ เนี่ยหัวตะไคร้ ใส่มาครบเลยโอ้ยข่าก็เอามานะดู เครื่องต้มยำครบเลยข่า โอ้ดี <laughs> นี่แหละมีครบเลยนะ ดีมากดีมาก มีครบทุกอย่าง เนี่ยนะที่บ้านท่านใดท่านใดนะที่ศูนย์ใดที่บ้านท่านใดท่านใดก็ปลูกเข้ามาครบไปเลยนะของที่เราต้องกิน ชีวิตต้องกิน ต้องกินต้องใช้ของกินเราก็ทำขึ้นมาของใช้อะไรที่จำเป็นเราก็สร้างขึ้นมา ของกินนี่สร้างให้อุดมสมบูรณ์ไปเลย นะโอ้อาจารย์สบายใจมากเลย นะ เนี่ยมีกันโหทำอยู่ทำกินกันไป เรียนรู้คุณค่าทางอาหารเรียนรู้การปรุงการกิน นะชีวิตมันก็อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข นะกินก็แข็งแรงอายุยืนโรคภัยไข้เจ็บลดลง นะเราก็จะเป็นหมู่ชนที่เป็นอย่างนี้แหละนะ เราจะพากันเป็นหมู่ชนที่ เงินเราไม่มีมากหรอกนะเงินเราไม่ได้มีร่ำรวยเหมือนเศรษฐีระดับโลกเขา ระดับประเทศระดับโลกนะเงินเรามีไม่มาก นะแต่เรามีความอุดมสมบูรณ์ที่มากมีมิตรดีมีความดี นะมีน้ำใจมีความดีที่มาก นะความดีเราตั้งแต่ลดกิเลส ลด สิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตอาศัยแต่สิ่งที่จำเป็น นะแล้วก็มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์นะอย่างนี้เป็นต้น นะ เราก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารรวยพืชพันธุ์ธัญญาหารรวยมิตรดีรวยความดี นี่คือความผาสุกที่สุดในชีวิต ไม่ต้องไปแคร์ค่าเงินจะขึ้นจะลงมันไม่มีเงินสักบาทเราก็อยู่ได้ นะหรือถ้าเราจำเป็นต้องใช้อะไรเราก็ไปแลกเอาสิ่งนั้นก็ได้หรือจำเป็นต้องใช้เงินเพื่อไปแลกเอาอะไรอะไรต่อเราก็เอา พืชพันธุ์ธัญญาหารเราเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เราทำได้ก็ไปแลกเอา ไปแลกมาแล้วค่อยไปใช้ไปจ่าย แต่เราเป็นคนที่ใช้จ่ายน้อยเราประหยัดกินประหยัดใช้ มันก็ไม่ลำบากนะเราใช้จ่ายน้อยมันก็ไม่มีปัญหามันไม่ต้องหามากมันก็สบาย ยิ่งเป็นระบบสาธารณโภคียิ่งใช้จ่ายน้อยทุกคนต่างเกื้อกูลกันช่วยเหลือกัน นะใครมีความรู้อะไรก็ช่วยกันไปนะอย่างนี้เป็นต้นนะใครมีความรู้ความสามารถอะไรก็เอาความรู้ความสามารถมาช่วยกันฟรีๆนะ ช่วยกันฟรีนะทำงานฟรีคบมิตรดีนี่คือหัวใจลืม <laughs> นะก็เป็นอย่างนี้แหละของเราโอ้มีความสุข นะธรรมะยิ่งใหญ่ล้อมหัวใจกล้าแกร่ง <laughs> นะ ก็เป็นอย่างนี้แหละของเรานะ เราก็มีความสุขกันดีนะมีความสุขกันดีท่านใดมีความรู้ความสามารถอะไรก็มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันบางทีก็วิบากเข้าแง่นั้นเชิงนี้ เนี่ยตอนนี้ก็บางท่านก็วิบากเข้าไปปากไปฟันนะ วิบากเข้าปากเข้าฟัน นะก็เลยมีหมอฟันนะทันตแพทย์ก็มาช่วยกันนะเอาอุปกรณ์มาช่วยกันนะช่วยเหลือกัน นะมันโอ้เรื่องปากเรื่องฟันเนี่ย มันวิบากเยอะอาจารย์ว่างั้นนะ วิบากเยอะ นะ ตั้งแต่เสพกิเลสอยากกินสิ่งที่เป็นพิษนี่มันก็ สิ่งที่มันเป็นโทษเป็นภัยสิ่งที่มันเกินความจำเป็นของชีวิตนี่คนก็กินกันจ้างเสพกิเลสกับปากนี่แหละนะกินก็ไปกับปากนี่แหละปากฟันนี่แหละ <laughs> พูดส่งเสริมกิเลสกับปากฟันนี่แหละนะใช่ไหม พูดส่งเสริมกิเลสโลภโกรธหลงกับปากฟันนี่แหละนะคนเราก็ใช้ปากนี่แหละทำชั่วนี่เยอะเหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ยโอ้โหในโลกเนี่ยเรามันจะหมดกิเลสซะที่ไหนล่ะเยอะไปหมดเลยชวนกันเสพกิเลส <laughs> ก็ ปากฟันนี่แหละนะ เฮ้ยนะ วิบากมันถึงมาที่ปากที่ฟันนี่เยอะ หมอฟันนี่ไม่ตกงานหรอกหมอฟันไม่ตกงาน นะ นะ <laughs> มันมีวิบากเยอะเอาช่วยกันไปนะ ของเราก็เอามีคุณหมอฟันที่เสียสละก็มาช่วยกัน แง่นั้นเชิงนี้ถ้าใครวิบากเข้าปากเข้าฟันก็หมอฟันช่วย นะ ใครวิบากเข้าอะไรอะไรใครถนัดด้านไหนก็ท่านนั้นท่านนี้ช่วยกันด้านนู้นด้านนี้ก็ว่ากันไป นะ วิบาก เข้าแง่นั้นเชิงนี้ ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันตามความสามารถตามความถนัดนะ อะไรมีความจำเป็นกันแง่ไหนเชิงไหนเราก็ช่วยเหลือกันมันก็อบอุ่นนะ ชีวิตเนี่ยมันจะมีอะไรอบอุ่นเท่ากับเราอยู่ในหมู่มิตรดีที่มีน้ำใจเกื้อกูลช่วยเหลือกันฟรีๆเนี่ย นะอะไรจะมีความสุขเท่านี้ไหม ไม่มีอะไรจะประหยัดเท่านี้ไหมไม่มี ในโลกนี้ไม่มีอะไรประหยัดเท่านี้แล้ว นี่ประหยัดที่สุดในโลกคือคนดีมาใช้ชีวิตร่วมกันมาทำความดีร่วมกัน แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันฟรีๆไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆ นะอันเนี้ยประหยัดที่สุดนี่เศรษฐกิจที่ดีที่สุดในโลกคือประหยัดที่สุด เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดแต่เกิดผลผลิตมากที่สุด ระบบสาธารณโภคี นี่แหละประหยัดที่สุดแต่ ร่วมไม้ร่วมมือกันเต็มที่จึงเกิดผลผลิตสูงที่สุด นี่แหละที่พ่อครูบอกประโยชน์สูงประหยัดสุด สาธารณโภคี ระบบสาธารณโภคี มีกองบุญส่วนกลางกินใช้ร่วมกัน ต่างคนต่างมาเสียสละทำงานฟรี พ้นลาเพนะลาพังนิชิคิงสนตา เป็นอาชีพที่ เป็นสัมมาอาชีพที่สูงที่สุดในโลกได้บุญกุศลมากที่สุดในโลกคืออาชีพเสียสละ อาชีพนักเสียสละ นี่ได้บุญกุศลมากที่สุดนะมีพลังบุญกุศลมากที่สุดมากินใช้ร่วมกันมาใช้ชีวิตร่วมกันมาบำเพ็ญความดี ร่วมกัน นะประโยชน์สูงประหยัดสุดที่สุดเลย นี่เศรษฐกิจที่ดีที่สุดในโลกเป็นอย่างนี้ มั่นคงที่สุดเลย ไม่มีเศรษฐกิจใดที่มั่นคงกว่านี้ไม่มีเศรษฐกิจใดที่เจริญกว่านี้ นี่ในสารณียธรรม6พุทธพจน์7ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ มีให้มีกองบุญส่วนกลางร่วมกัน คนก็มีเมตตาทางกายทางวาจาทางใจต่อกันและกัน มีกองบุญส่วนกลางกินใช้ร่วมกัน นะ มีศีลสามัญญาตามีศีลห้าเสมอกันเป็นอย่างน้อยมีทิฏฐิสามัญญาตา นะคือ ญาณปัญญาที่รู้จักอริยสัจสี่ นะญาณปัญญาที่มุ่งไปสู่การพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ถึงขั้นกำจัดกิเลสได้ ไปเป็นลำดับ นะนี่คือทิฏฐิสามัญญาตา นะเพิ่มศีลสมาธิปัญญาให้สูงขึ้น เป็นญาณพระโสดาบันที่เจริญขึ้นเจริญขึ้น นะ อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็จะเกิดพุทธพจน์7นะเกิดพุทธพจน์7ปินาสรณียะระลึกถึงกัน นะ ปิยกรณะ นะปรารถนาดีต่อกัน ครุกรณะ นะ เคารพสิ่งดีของกันและกันสังคหะเกื้อกูลช่วยเหลือกัน นะอวิวาทะไม่วิวาทกัน นะสามัคคียะ นะมีความพร้อมเพรียงกันสามัคคีกัน เอกีภาวะ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เนี่ยชีวิตที่สุดยอดที่สุดแล้วนะอยู่ด้วยอปริหานิยธรรม7ธรรมที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม นะคนดีมีอริยศีลเนี่ยมันประชุมกันเป็นเนืองนิด นะข้อที่หนึ่งข้อที่สองพร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกพร้อมเพรียงกันเศรษฐกิจ นะ ก็ทำตามมติหมู่มิตรดีข้อที่สาม ไม่บัญญัติสิ่งที่พระเจ้าไม่ทรงบัญญัติไม่เพิกถอนสิ่งที่พระเจ้าทรงบัญญัติแล้ว ก็คือเชื่อฟังเคารพเชื่อฟังความดีคำสอนของพระพุทธเจ้า นะส่วนข้อที่สี่ก็คือสักการะเคารพนับถือบูชาภิกษุผู้เป็นเถระผู้ใหญ่เป็นสังฆปรินายกและเชื่อฟังถ้อยคำของท่าน อันนี้ก็เคารพนักบวชหรือฆราวาสที่ลดกิเลสได้ นะข้อที่ห้าก็ภาคเพียรลดกิเลสข้อที่หกยินดีที่ลดกิเลสตัณหาได้ยินดีในการจัดสรรองค์ประกอบของป่าให้เป็นประโยชน์ นะข้อที่7ก็นะผู้มีศีลตั้งสติไว้ว่า นะทำไฉนหนอผู้มีศีลเป็นที่รัก นะเพื่อนพรหมจรรย์ ผู้มีศีลเป็นที่รักที่ยังไม่มาขอจงมาเถิดคือผู้รักศีล ที่ยังไม่มาขอจงมาเถิดผู้ที่มาแล้วขอจงอยู่เป็นสุข เนี่ยเป็นธรรมที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมที่เราเอามาใช้กัน นะปฏิบัติด้วยวันหน้าเก้านะนี่แหละอยู่กันอย่างนะประหยัดเรียบง่ายนะวันหน้าเก้าจัตตาริสูตร อยู่กันอย่างประหยัดเรียบง่าย นะทำ สิ่งที่จำเป็นขึ้นมากินมาใช้ นะอยู่กันอย่างประหยัดเรียบง่าย อย่างมีศีลอย่างแบ่งปันเกื้อกูลกัน นะนี่ความผาสุกของชีวิตเป็นเช่นนี้นะ อ้าว